สู้ใน รายการมวยรอบปุ๋ยไข่มุกคาดเชือกครับเพชรเอก พชรยิม เพชรเอกเองก็ชกไปแล้วสองครั้งนะครับ แพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับไฟแรกชนะฟาว โพย่าไบรามี่ แล้วก็ไฟที่สองแพ้ให้กับเซเยต ซาโฮกีซาเรียนครับ
เดี๋ยวเซฟ
นี่เป็นมวยรอบปุ๋ยไข่มุกคาดเชือกนะครับ หกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับรอบแรกครับ ขอบพระคุณนะครับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬา muaythai ไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ และก็ไทยไฟท์ลีกวีค สัปดาห์หน้านะครับ เขากลับมาแล้วครับซุปเปอร์สตาร์ของเราครับ ขุนศอกอำมหิตไซโยกพุ่มพันม่วงผมรู้แผนของพี่โอละ
ครับ
พี่โอก็ sudsakorn
อืม
สอกลิ่นมีนี่นะ แกกลับมาชกคราวที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแกก็สถาปนาตัวเองนะไปเป็นโปรโมเตอร์ละ
<chuckles> ครับ
แกหนีไงแกรู้ว่าพี่ไซโยกจะกลับมาต่อยแกหนีเว้ย
อ๋อ โอ้โฮ
เออรีบเปลี่ยนจากนักมวยแกไปเป็นโปรโมเตอร์แล้วไปขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่มดนพพรวาทินเรียบร้อย
อืม
เออแกมาแผนนี้แน่เลย
ครับ แหม เรียกว่าจะตามล่ากันนะครับ อ่ะ แต่ดูครับว่าฟอร์มของขุนศอกอำมหิต ไสโยกพุ่มพันธุ์ม่วงครับ ในการกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งหนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ เรียกได้ว่าเป็นระดับตำนานของไทยไฟท์ก็ว่าได้ครับ ส่วนในคู่อื่นนะครับ ในสัปดาห์หน้าครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ก็ยังมีมวยรอบอีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพในรุ่น หกสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ ทีมภาคอีสานใต้ครับ จอมพลสกินมีปะทะกับยอดคมกิจสสุนันท์ครับ ตัวแทนทีมภาคกลาง ยังมีรุ่น หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ทีมภาคกลาง เก้าศาสตราสจวิชิตแปดริ้วครับ ดวลเดือดพลเอกภูตะลึงคาเฟ่ครับ ตัวแทนจากทีมภาคใต้ครับ โอ้นี่เก๋าเจอเก๋าเลย ในรุ่น หกสิบเอ็ด กิโลกรัมครับ ทีมภาคตะวันออกชายเล็กวอลสุขสันต์ปะทะกับเดชทรงวุฒิสิทธิ์ด็อกเตอร์ชันชัยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการกลับมาของขุนศอกอำมหิตไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ สัปดาห์หน้าเจอกันเหมือนเดิมครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป หรือว่าก็มารับชมผ่านทาง รับชมทางช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะครับ ว่าถ้าสะดวกก็มากันได้ครับ ที่ World สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ นี่ครับให้ดูลีลาการไหว้ครูแบบจัดเต็มเลยนะครับ ของ ทางด้านเพชรเอก พชรยิมครับ ก็ถือว่ายังมีความสุ่มเสี่ยงนะครับ ในส่วนของกรุ๊ป A นัก muaythai เพราะคะแนนเนี่ยไล่เลี่ยกันเลยครับ มีปูซานที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แต่ว่านำอยู่แต้มเดียวครับ ส่วนทางด้านเพชรเอกวันนี้ถ้าเก็บชัยชนะแบบน็อก หรือคะแนนเนี่ย ก็จะขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มทันทีนะครับ แต่ว่าก็จะแข่งมากกว่าคนอื่น ก็จะคัดกลุ่ม A ที่เป็นนัก muaythai หมดเลยสองคน กลุ่ม B ที่เป็นนักมวยอิหร่านทั้งหมดเลยสองคนนะครับ เข้าไปไขว้เจอกันครับ แล้วก็นัดชิงนี่ก็ไทยกับอิหร่านแน่นอนครับ เรียกว่าแบ่งสายกันเลยแบบนี้นะครับ สู้กันเองภายในสายนี่แหละครับ แต่ส่วนของ กรุ๊ป บี ที่เป็นนักมวยอิหร่านเนี่ย เซยเยดซาโฮกีซาเรียนครับวันนี้เนี่ยถ้าเขาเก็บแต้มได้เนี่ยโอ้โอกาสลอยลำเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยแทบจะโอ้สบายแล้วครับไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับไม่ต้องลุ้นผลคู่อื่น ชะตากรรมอยู่ในมือของตัวเองนะครับ อ่าเดี๋ยวดูคู่นี้ครับน็อกสองแต้มอ่าน็อกสามแต้มนะครับชนะคะแนนสองแต้ม เรียกว่าแต้มเดียวก็มีความหมายนะครับตรงนี้ อาจจะเข้ารอบหรือตกรอบครับมีผลเลยครับแล้วดู อาลีเลซ่าเนี่ยไม่ต้องการความพ่ายแพ้แล้วนะครับ ถ้าแพ้เนี่ยโอ้โหไฟหน้าเนี่ยนอกจากตัวเองต้องชนะน็อกยังต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจด้วย
แข้งซ้ายครับ เตะดักไว้ก่อนครับ อาลีเลซ่าครับ มีหมัดนะครับ เดินขยับเข้าไปครับเมื่อสักครู่เห็นแวบๆเหมือนจะลูกชายมาเชียร์ด้วยนะครับอาลีอาลีเลซ่า หมัดขวาครับทุบเรามาก่อนครับ เพชรเอกต่อยหนึ่งสองคืนครับ เพชรเอกนี่แข้งแกออกเร็วออกหนักนะครับจุดขายของแกครับ กันไว้ก่อนครับเห็นหมัดคู่ต่อสู้มาแข้งขวามาแล้วครับเพชรเอกจับได้แกพยายามจะล้วงท้องพยายามจะสับเข้ามาครับสับเข้ามาครับดูมาเป็นพายุเลยมาเป็นพายุเลยครับล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนครับ อืมให้คลื่นลมสงบนิดหนึ่ง
อย่างว่าครับตัวเองเนี่ยยังไม่มีแต้มเลยนะครับ ก็ต้องการแต้มเป็นอย่างยิ่งครับทางด้านอาลีเรซ่า อยากจะเข้ารอบอยากจะเข้าสู่รอบต่อไปครับ ไม่มีโอกาสให้แพ้แล้วนะครับเอา เตะหลุดไปสองแข้งครับทางด้านเพชรเอก ต้นๆเนี่ยปล่อยให้อาลีเรซ่าเนี่ยเดินก่อนนะครับวิ่งสับล่างไปครับ เตะหนักอยู่แล้วครับไม่เน้นปริมาณครับเน้นคุณภาพแม่เหวี่ยงมาโอ้ยดูครับแม่ฟันเต็มๆแม่ต้องต้องถอดหัวออกมาเลยครับ
ตอนแรกคิดว่าล่วงรอดนะครับแกหลบนะครับแกไม่ได้เมาครับ <laughs> แหมย่อสวัสดเสียวเลย อ้าวหมัดมายังไม่ถึงครับ คือจะเตะทีก็รอจังหวะนิดนึงนะครับเพราะว่ากลัวเขาจะมีหมัดสวนครับ แล้วก่อนหน้านี้จังหวะเตะสูงแกดึงได้ด้วยครับ เลยเลยมีบางจังหวะแกก็หันไปเจาะล่างแทนนะครับเพชรเอกครับนี่ครับทิ้งหมัดขวาทิ้งแข้งขวาไปครับเพชรเอก ต่อยขวาเตะขวาครับ หมัดซ้ายเตะขวาครับ
เอาละครับแหมไม่ยอมยิงครับไฟนี้ เจอจับเทไปนี่เด้งเลยครับแม่ อาลีเรซ่า วันนี้นี่มาด้วยความมุ่งมั่นจริงๆครับอยากจะชนะให้ได้ คือเขาคงจะมองแล้วนะครับว่า คือถ้าเอาจริงๆเนี่ยคือสู้ได้ทุกคนนะครับ เอาครับนี่ฮะตั้งศอกซ้าย โอ้เพชรเอกไม่แน่แล้วนะครับโอ้แบบนี้พักให้น้ำแป๊บเดียว เอาละครับยกแรกเนี่ยถือว่าตีคู่มาเลยนะครับอาวุธ ทีต่อทีบุกต่อบุกครับหมัดต่อหมัดนี่ครับโอ้โหดูครับแม่ เหวี่ยงมาแต่ไกลเลยครับแล้วฟันศอกไม่ยั้งครับ อาลีเลซ่า นี่ครับโอ้โหรัวใหญ่เลยครับดีว่าระบบการป้องกันตัวยังใช้ได้นะครับเพชรเอก นี่พยายามตั้งสติครับแม่ต้องหลบก่อนครับ ลูกนี้ดึงหลบ แล้วเอาคืนครับ นี่ครับลูกชายของอาลีเลซ่าครับวันนี้มาเชียร์ โอ้แกกระโดด แบบไม่คิดชีวิตเลย
ลูกเขานะไม่ใช่ลูกคุณนะ
ไม่ใช่ฮะ
เดี๋ยวก็ซวยกันหมด <laughs> โอ้โห
ครับผม
เจอมุกนี้เข้าไปครับผมอย่างเดียวเลยนะอ้าวยกสองครับลุยกันต่อ แทงขวาครับเพชรเอก พยายามจะศอกคืนเอาสับมาเหมือนกันโอ้ย ศอกเมื่อสักครู่ครับแม่ ดันเอาดื้อๆเลยครับอ่ะยังรออยู่เหมือนเดิมครับเพชรเอกครับยังไม่มีเลือดครับ ก็เข้มข้นขึ้นแล้วครับยกที่สองครับหมัดหนึ่งสองทุกแต้มสำคัญเลยนะครับมวยรอบปุ๋ยไข่มุก ขยับครับโอ้ยอุ้ยดอกนี้ครับ ดอกนี้ครับโอ้ยเตะฟันหักเลยหรือเปล่าครับ อุ้ยตายแล้วคือจังหวะเขาต่อยหมัดเรามาด้วยนะครับแต่ว่าแข้งเรามันโชคดีครับไปถึงเขาก่อนครับภาพช้าเลยครับ ช็อตนี้ต้องภาพช้าเลยครับ รอสักครู่ครับนี่ครับลูกชายครับตาตะลึงและกลืนน้ำลายลงไปหนึ่งหยดครับ โอ้โห คือจังหวะมันนิดเดียวจริงๆนะครับ ใช่แข้งก็เราถึงก่อน
ดูครับเปี้ยงเข้าไปครับโอ้โหดูฮะ เตะยังไงนี่ฟันหักเลยแล้วฟันยางไปไหนครับ ดูอีกมุมนึงนะครับโอ้ยนี่ครับหมัดฮุกขวามาจังหวะที่เพชรเอกเนี่ยสาดแข้งมาพอดีฮะ ดูครับ ปังเข้าไปครับโอ้โหเข้ากรามครับ โอ้โหอ่ะดูอีกมุมครับเปี้ยงเข้าไปครับโอ้โหเต็มๆฮะ อ๋อก็คือฟันยางเนี่ยมีนะครับแต่ว่าป้องกันข้างบนครับแต่ว่าข้างล่างเนี่ยไม่มีฟันยางนะเนี่ยพยายามจะให้กรรมการสมชายเนี่ยดูหลักฐานครับว่า ฟันผมไปแล้วครับจานครับอยู่กันมาทั้งชีวิต ไปวันนี้แหละฮะ
โอ้ยตาย
นี่ครับขวาสามแต้มเลย
และผลการตัดสินนะครับ The winner by technical knockout black corner เพชรเอกนักชกชาวไทย ซึ่งทำให้ตอนนี้เขามีคะแนนนะครับ บวก สาม คะแนนเป็น ห้า คะแนนครับ